เรามีความฝันร่วมสรรร่วมสร้าง บุกเบิกเส้นทางสุขภาพคนไทย ยามสุขยามทุกข์โรครุกย่ำยี หลักประกันที่มีคอยดูแลคุ้มภัยสปสช.สร้างหลักประกันสุขภาพ ไว้ให้คนไทย
สวัสดีค่ะพนิต มโนการนะคะผู้อำนวยการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 11 สุราษฎร์ธานีนะวันนี้ทางสปสช.เขต 11 นะคะได้ลงพื้นที่ที่เราอยู่ตอนนี้ก็คือทางเกาะเหลานะคะ มาทำภารกิจที่เป็นไปตามพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติปี 2545 นะคะเรื่องของการรับฟังความคิดเห็น ซึ่งทางพื้นที่เนี่ยเราก็เลือกประเด็นที่เป็นประเด็นเฉพาะ ในกลุ่มเปราะบางพื้นที่ของเขต 11 เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมี ชาวเลนะคะชาวเลไม่ว่าจะเป็นมอแกนนะคะ หรือ เผ่าพันธุ์อื่นนะคะในพื้นที่เนี่ยวันนี้เราก็เลยมองว่ากลุ่มนี้คือกลุ่มเปราะบางที่อยู่ในพื้นที่นะคะทางเราก็เลือกที่จะมารับฟังความคิดเห็นกลุ่มเปราะบางในเรื่องของการเข้าถึงสิทธิระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
พวกเรามีอะไรที่จะบอกบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะก็คุยได้ นะครับเขาบอกว่าก่อเหลาเป็นคนที่ไม่คุยนะครับ วันนี้เราต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าเราก็คุยได้
ในส่วนของพี่น้องประชาชนเกาะเหลาจะต้องมีวิธีการดำเนินการอย่างไร เพื่อที่จะให้ได้มาถึงการเข้าถึงสิทธิ์ที่รัฐจัดให้นะคะ
เบื้องต้นเนี่ยเรามีข้อมูลได้รับทราบว่าบนพื้นที่เนี้ย มีชาวเลอยู่ประมาณ540 คนนะคะแล้วก็มีอยู่ประมาณ50 ครัวเรือน 47-50 ครัวเรือนนะคะ ก็มีอพยพไปบ้างที่ไปอยู่เกาะช้างเกาะพยามนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่เรามารับฟังเนี่ยก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะเพราะเราคิดว่าการแก้ปัญหาของเรื่องของสิทธิ์เขาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่สปสช.ที่เดียวนะคะ วันนี้ก็ได้เรียนเชิญทาง ทีมท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระนองนะคะทีมท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลระนองนะคะท่านสาธารณสุขอำเภอในพื้นที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะของปากน้ำที่ดูพื้นที่นะคะ ก็จะเป็นฝั่งทางด้านสุขภาพนะคะแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นฝั่งของทางกรมการปกครองมหาดไทยนะคะซึ่งวันนี้เราก็มากับทีมท่านปลัดนะคะท่านปลัดสมจิตนะคะท่านปลัดอำเภอเมืองท่านก็ลงมาด้วยนะคะ แล้วก็ทีมผู้ใหญ่บ้านนะคะนอกจากนั้นก็ยังมีคณะกรรมการของสปสช.คืออปสข.กับอพม.
นะคะ แล้วก็มีทางสสจ.นะคะ ทางสจ.พังงาได้เข้ามา ร่วมด้วยนะคะ ก็วันนี้เราก็มาเป็นทีมเพื่อที่จะมารับฟังความคิดเห็นนะคะ ซึ่งประเด็นที่เราได้รับทราบวันนี้ ก็ยังมีบางกลุ่มนะคะที่ยังเข้าไม่ถึง เรื่องของหลักประกันเนื่องจากว่าไม่มีสิทธิ์ เรื่องของบัตรประชาชนนะคะ โดยเฉพาะพอขึ้นมาเนี่ยบนพื้นที่นี้ มีเด็กเป็นจำนวนมากนะคะ100 กว่าคนนะคะ ที่เป็นเด็กนะคะ ซึ่งเด็กพวกนี้บางทีก็คลอดบนเกาะ บางคนก็คลอดโรงพยาบาลนะคะ วันนี้ก็ได้มีการทำความเข้าใจว่า เด็กกลุ่มนี้ไม่ว่าจะคลอดที่ไหน ถือว่าเกิดบนแผ่นดินไทยนะคะ ท่านปลัดก็ให้ข้อมูลว่าสามารถที่จะ ไปทำบัตรประชาชนได้นะคะ วันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่ายินดีว่าเราก็อาจจะได้ทำให้กลุ่มเด็กพวกนี้นะคะ แล้วก็จริงๆเรื่องของระบบสุขภาพต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณทางสสจ.ทางรพสต.ทางสสอ.นะคะ มีการดูแลเป็นอย่างดีเรื่องของการเสียเงินในการเดินเข้าโรงพยาบาลเนี่ย ทางพื้นที่นะคะ โรงพยาบาลระนองที่ดูแลอยู่เนี่ย ไม่มีการเก็บเงินนะคะ ไม่มีการเก็บเงินถึงแม้จะมีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์นะคะ แต่เราก็อยากทำให้ถูกต้องเพราะอย่างน้อยๆเขาก็คือ คนไทยนะคะ อยู่บนแผ่นดินไทย เพราะนั้นวันนี้นะคะก็สิ่งที่เรามารับฟังนะคะ ก็จะเป็นประเด็นเรื่องของสิทธิ์ ประเด็นเรื่องของความเป็นอยู่ด้านปากท้อง เพราะคนที่นี่ไม่ใช่คนรวยนะคะ ส่วนใหญ่ก็ จะเป็นชุมชนที่ยากจนนะคะ เรื่องของปากท้องนอกจากนั้นก็เป็นเรื่องปัญหาสุขภาพ เรื่องของการวางแผนครอบครัวพวกนี้นะคะ ซึ่งคิดว่าเราก็จะกลับ ไปสานต่อ คงจะต้องมีภารกิจต่อ นอกจากนั้นเนี่ยเรามีภาคประชาสังคมนะคะที่เข้ามาร่วม โดยเฉพาะหน่วยรับเรื่องร้องเรียนที่เป็นอิสระ จากผู้ถูกร้องเรียนหรือ 50 วงเล็บ 5 ของสปสช.ก็ร่วมด้วยนะคะ แล้วก็แกนนำในพื้นที่นะคะที่เขาเข้ามาร่วมกระบวนการกับเราด้วย ก็หลังจากวันนี้ค่ะจะต้องมีเวทีต่อเนื่องนะคะ เวทีต่อเนื่องที่เราคิดว่า เดี๋ยวเราจะกลับไปคุยกันนะคะว่าเราจะเคลื่อนยังไงต่อ โดยเฉพาะเรื่องสิทธิ์นะคะ เรื่องสิทธิ์แล้วก็เรื่องของ ส่งต่อไปถึงเรื่องปากท้องนะคะ ส่งต่อไปถึงเรื่องระบบสุขภาพนะคะ อันนี้ทางทีมก็จะไป ทำภารกิจต่อนะคะ แล้วก็คิดว่าไม่ได้จบภายในครั้งเดียวนะคะ เราคงต้องกลับมาที่เกาะนี้อีก เพราะว่า บางเรื่องก็ไม่ง่ายนะคะ เพราะว่าบางคนก็มีสัญชาติที่แบบ พ่อแม่เป็นต่างด้าวนะคะ มีพม่าอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราคิดว่าอันเนี้ยตัวพ่อแม่เองก็จะทำยังไงให้เขามีสิทธิ์ในระดับหนึ่งนะคะ ก็คงเป็นประเด็นที่ทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 11 นะคะ ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ทั้งหมดที่จะขับเคลื่อนนะคะ จะเป็นไปได้หรือเป็นได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ย ต้องบอกจะทำให้เต็มที่อะค่ะ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับพื้นที่ แล้วหลังจากพื้นที่นี้นะคะ ยังมีพื้นที่เกาะอีกหลายพื้นที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเท่าที่เห็นเนี่ยมีจังหวัดพังงานะคะ ที่เราอาจจะต้องไปเคลื่อนต่อค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่เราได้รับการสะท้อนคือเรื่องของปัญหาปากท้องนะคะ ว่าถ้าป่วยแล้วไปโรงพยาบาลเนี่ยปัญหาไม่ได้อยู่เรื่องของค่ารักษาพยาบาลถึงแม้เราจะได้รับเงินได้รับฟรีทั้งหมดนะคะ ไม่ต้องจ่ายเงิน แต่ปัญหามันอยู่ตรงคนไปเฝ้านะคะ รายได้แต่ละวันที่ต้องหายไปนะคะ ซึ่งจริงปัญหาปากท้องเนี่ย มันจะแก้ได้ มันต้องมีเรื่องของสิทธิ์เรื่องของบัตรประชาชนก่อนนะคะ เพราะนั้นเรื่องที่เราอาจจะต้องทำเป็นเรื่องแรกคือเรื่องของสิทธิ์เรื่องบัตรประชาชนที่เราจะไปเคลื่อนต่อนะคะ ส่วนเรื่องปัญหาปากท้องเนี่ยมีหน่วยงานอีกหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ กระทรวงพม.ท้องถิ่นต่างๆนะคะ พวกนี้เราอาจจะต้องคุยกันมากกว่านี้ นะคะ ต้องมีวงเล็กเนาะเหมือนที่โกแบ็กบอกนะคะ อีกอันนึงที่เพิ่งจบไปเมื่อกี้คือปัญหาสุขภาพของพื้นที่ ที่นี่อาจจะมีปัญหา ที่เป็นปัญหาเพราะเราเห็นเด็กเยอะนะคะ เป็นเรื่องของการคุมกำเนิด ซึ่งการคุมกำเนิดเนี่ยขึ้นอยู่กับความสมัครใจ นะคะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของความเชื่อเรื่องวัฒนธรรมเรื่องศาสนา แต่ทาง ฝั่งดูแลเรื่องสุขภาพก็จะมีหน้าที่ให้ความรู้ให้ความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะ
โรครุกย่ำยี หลักประกันที่มีคอยดูแลคุ้มภัยสปสช.สร้างหลักประกันสุขภาพ ไว้ให้คนไทย